รีวิวหลังบ้านได้เลย
อันนี้อะไรเอ่ยกางเกงไหมพรมดำมาเลย
MLW 0 3
ดำมาเลยนะลูกค้า เดี๋ยวมาดูข้างในจะเป็นยังไงกางเกงไหมพรมก็เริ่มวิ่งแล้วลูกค้า เพราะว่าอากาศทางภาคเหนือก็เริ่มเย็นๆแล้วเนาะขายได้แล้ว
มาลูกค้ามาดูงานด้านในกัน มาดูงานด้านในกัน MLW 0 3อืม
ราคานะลูกค้า 45กิโลขายอยู่ 2,500อืม มา
ไหมพรมกางเกงไหมพรมลูกค้า
เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษในไลฟ์
กดเพิ่มเติมให้หน่อยโลน มาแล้วลูกค้ามาแล้วอ่าแอดมินปักหมุดหลังบ้านมาไวมากแอดมินปักหมุดหลังบ้านแอดมินหลังบ้านปักหมุดมาไวมาก นี่ PDMLW 0 3นะจ๊ะลูกค้านะกางเกงไหมพรมแฟชั่น ไหมพรมแฟชั่นลูกค้างาน 45กิโล
มาลูกค้าใครอยากได้งานกางเกงไหมพรมทรงสวยๆ ไปขายนะเน้นวัยรุ่นเลย
โอ้โหแล้วดู
ขาปล่อยๆอุ้ยเป็นขนนุ่มตัวนั้น
แล้วดูตัวนี้ ใช่เป็นขนนุ่มสวยมากลูกค้า
อ่ะ อันนี้ลูกฟูก
นี่ ลูกฟูกก็มี
ลูกค้า 45กิโลนะ เอาราคาเฉพาะในไลฟ์ลูกค้าที่ F ในไลฟ์วันนี้นะ หนูปล่อยให้พันเก้า
พันเก้าลูกค้า
พอทำราคาพันเก้าจ้ะ
พันเก้าเท่านั้น
พันเก้านะ
บอสพามาแจกราคาดีอีกแล้ว ราคาดีราคาเด็ดอีกแล้ว
ลูกรีวิว ลูกใหม่ราคาพันเก้าเท่ากัน ตัวนี้ไม่ส่งฟรี
ใช่
ขอราคาเดียวเลยพันเก้าลูกใหม่ก็ได้ ลูกรีวิวก็ได้ลูกค้า
ขอราคาเดียวนะจ๊ะบอสบอกว่าขอราคาเดียวหนึ่งพันเก้าทั้งลูกรีวิวทั้งลูกใหม่เลย
เดี๋ยวโชว์ แล้วดูงานก่อนลูกค้า
ทั้งลูกรีวิวทั้งลูกใหม่เลยนะจ๊ะลูกค้านะ
งานใหม่มาก
ใช่
แล้วเป็นผ้าไหมพรมแบบดีอะผ้าหนานุ่มลูกค้า
ยังคงความสะอาดอยู่ลูกค้า เปิดมากระสอบนี้สะอาดอยู่
ไม่มีขายปลีกใช่ไหมคะพี่
เอวยืดมีนะจ๊ะลูกค้านะ
ลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าอยากได้เป็นตัวตัวๆเดี๋ยวเจอกันที่สบายช็อปนะเรามีอีก่ร้านหนึ่งอันนี้
ใช
sabuyorder ขายเป็นยกกระสอบ แล้วเรามีอีกร้านหนึ่งที่เป็นสบายช็อปนะ ลูกค้า search ได้เลยหรือว่าเลื่อนดูหน้าเพจก็ได้หนูแชร์ไว้อยู่นะ คืนนี้จะมีไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะลูกค้า ตัวละประมาณยี่สิบเก้าสามเก้าห้าเก้าค่าส่งเหมา ลูกค้าไปดูได้เลยเดี๋ยวว่า preview งานคืนนี้ให้ดูด้วย ในเพจนั้นนะไปกดติดตามได้เลยค่ะ ไม่อยากยกกระสอบ อยากคัดเป็นตัว อยากได้งานชัวร์เข้าไปสบายช็อปได้เลย
ใช่เรามีอีกเพจนะจ๊ะลูกค้านะ นี่เอวยืดก็มีลูกค้า เดี๋ยวตอนไหนเป็นเอวยืดแต่เรายืดเอวให้ดูเลย
อ่ะ ขอรหัสลูกนี้หน่อยจ้ะหนึ่งพันเก้าร้อยบาทกางเกงไหมพรมตอเต่าศูนย์หนึ่งค่ะ
โอเค
ลูกค้าตอเต่าศูนย์หนึ่งลูกนี้นะคะ จ่ายหนึ่งพันเก้าร้อยบาท ได้งานกางเกงไหมพรมสี่สิบห้ากิโลลูกค้า
ต่อเต่าศูนย์หนึ่ง
งานนี้มันเป็นเอวจ้ำไม่ต้องห่วงเรื่องไซส์ขายง่าย ถ้าเป็นเอวจ้ำมาปล่อยไว
ใช่
แล้วเป็นผ้าไหมพรมด้วยมันยืดอยู่แล้วนะลูกค้า ไม่ต้องห่วงกลัวติดไซส์เล็กเลย เป็นเอวส่วนใหญ่
นี่ลูกค้าเดี๋ยวดูยืดให้ดู
free size
เห็นไหม PD/MLW03 นะจ๊ะลูกค้านะ บอสปล่อยราคาดีราคาเด็ดให้อีกแล้ว จากปกติ 2,500 ลูกค้า จากปกติ 2,500
สองพันห้าถูกมากนะหนูสองพันห้าหนูว่าขายถูกมากๆแล้วในตลาดอะ
ใช่ปกติ 2,500 ก็ราคาดีอยู่แล้วลูกค้าราคานี้ในตลาดนะ
วันนี้หนูปล่อยให้พันเก้าไปเลย
พันเก้าทั้งกระสอบใหม่ทั้งกระสอบรีวิวนะจ๊ะลูกค้านะ 1,900 บาทเท่านั้น ใครอยากรับรีวิวนะ พี่ได้ลูกนี้ไปเลย ลูกที่น้องโชว์เลย ใครอยากรับรีวิวพิมพ์ต่อเต่าศูนย์หนึ่งส่วนใครอยากรับลูกใหม่นะพี่นะพันเก้าเหมือนกันราคาเท่ากันต่อเต่าศูนย์สองต่อเต่าศูนย์สองเลยจ้ะพี่พิมพ์เข้ามาได้เลย แล้วงานสวยมาก นี่เลย
ผ้าดีมากเลย ลูกค้างานไหมพรมของแพนด้าเล่นได้ทุกตัวเลยอะไหมพรมเขาผ้าแบบนิ่ม เด้ง
นี้แล้วตัวนี้เป็นงานป้ายห้อยลูกค้า ป้ายห้อยออกมาเยอะเลย ประมาณนี้เลยลูกค้าประมาณนี้เลยต่อเต่าศูนย์หนึ่งนะจ๊ะลูกค้านะสำหรับรีวิว ใครอยากรับลูกใหม่พิมพ์ต่อเต่าศูนย์สองย้ำ ย้ำราคาอีกทีหนึ่งจากปกติ 2,500 ลูกค้า 2,500 ก็ราคาดีอยู่แล้ว ราคานี้ในตลาดนะ บอกเลยว่าราคาดีอยู่แล้ววันนี้บอสปล่อยราคาพิเศษ 1,900ทุกลูกค้า 1,900 บาททั้งลูกรีวิวทั้งกระสอบใหม่เลย
อะไปบนราวเลยจ้ะ
เดี๋ยวขออนุญาตโชว์งานโบราณให้ดู
โอ้ยเนี่ยเป็นแบบ เป็นงานถักเส้นใหญ่
อุ้ยตรงนี้สวย
ลูกหูลูกภาคลูกนะ
เป็นงานถักเส้นใหญ่
ใหม่มาก
ตั้งหลังแอดมินเกิดอะไรขึ้น
กรีดอะไรกัน
เลขาทำลาผ้าล่วง นี่เลยลูกค้า
นักเปล่งพลังเสียง
รีวิวยังว่างนะจ๊ะลูกค้านะ รีวิวยังว่างใครอยากรับลูกรีวิวนะ พี่จะได้งานตามที่น้องโชว์ไปเลย ตามที่น้องโชว์เลย ประมาณนี้ใครอยากรับรีวิวพิมพ์ต่อเต่าศูนย์หนึ่งเข้ามาพี่ ใครอยากรับรีวิวพิมพ์ต่อเต่าศูนย์หนึ่งเข้ามา หรือว่าใครอยากรับลูกใหม่อยากเปิดเองนะลูกค้านะต่อเต่าศูนย์สองราคาเดียวกันเลย แต่ว่าลูกรีวิวจะไม่ได้ส่งฟรีนะจ๊ะพี่นะหนึ่งพันเก้าทั้งสองทั้งสองรายการเลยไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรือว่าเป็นลูกใหม่ ประมาณนี้จะพี่ฝากไว้ด้วย PD/MLW03 กางเกงไหมพรมแฟชั่น งาน 45 กิโล อย่างที่บอกเลยปกติ 2,500 ก็ราคาดีอยู่แล้ว หนูอยากได้เพจที่ขายปลีกอะค่ะพี่
ลูกค้า search เลยสบายช็อปสบายเนี่ยตามเพจนี้เลยค่ะคำว่าสบายนะ
ใช่ครับ
S A B U Y แล้วตามด้วยช็อปค่ะลูกค้า S H O P นะ สบายช็อปเสื้อผ้ามือสองออนไลน์ รีวิวเดทเด็กไหมคะเดทเด็กหมดปะหมด
เดทเด็ก
น่าจะหมดอยู่แล้วแหละ
แพนด้า ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ว่าเหลือกี่ลูกตอนนี้